การที่กระทำกับคุณทักษิณขนาดนี้เนี่ยมันนอกเหนือจากสกัดกั้นคุณทักษิณไม่ให้ไม่ให้ออกมาช่วยเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าแก๊สไลท์หรือว่าเขย่าขวัญของผู้ที่จะมาลงสสพรรคเพื่อไทยด้วยนะว่า
เออ อืม ๆ อา
จะอยู่กับพรรคนี้จริงเหรอ อ่าอยู่กับพรรคนี้นะเดี๋ยวมันโดนอีกพรรคนี้มันโดนอีก
เออๆ เออ ๆ ๆเออโดนโดนทุบหลังแล้ว
เออเดี๋ยวมันโดนบี้บี้บี้
โดนทุบหลังอีกแบบนี้นะ ใครแบบ ใครจะมาอยู่ก็แบบ อ อกสั่นขวัญแขวนนิดหนึ่งว่า <tsk> ยังไงดีวะ ยังไงดีวะ จะโดนอะไรอีกไหม
เออหรือไม่หรือไม่สหรือหรือไม่
พอโดนปั๊บกระแสจะเป็นยังไง เออ
ใช่หรือไม่สสบางคนที่บอกว่าตอนนี้เล่นเกมต่อรองเนี่ยเดี๋ยวฉันไปกินข้าวพรรคนั้นฉันไปลงถ่ายรูปกับพรรคนี้มึงไปเลยดีกว่าอยู่นี่อาจจะมีปัญหาอาจจะอาจจะมีความเสี่ยงฉันย้ายพรรคเลยดีกว่าก็เชิญฮะใครจะไปไหนก็เชิญผมว่าววินาทีนี้เป็นวินาทีวัดใจว่าใครจิตแข็งและพร้อมจะอยู่กับเพื่อไทยซึ่งคุณนั่นแหละจะเป็นเพื่อไทยตัวจริงผมว่านี่แหละเป็นเกมวัดใจเออท่านผู้ชมดูนะว่าใครออกไปตอนนี้
เออ เออ ครับ เออ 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 ครับ เออ
ถีบหัวส่งไปเลยอืมอยากไปเชิญอยากไปเชิญ
<chuckles> <chuckles> ครับนะครับ
เพราะว่าเกมนี้เกมนี้เพื่อไทยไม่ได้โดนมาครั้งแรก
อืม เออ
คงย้อนกลับไปในสมัยปีเลือกตั้งปีหกสองที่เราก็รู้แหละว่ามันก็มีมีมีเพื่อไทยมีการแตกแบงค์พันเป็นพรรคไทยรักษาชาติอะไรก็แล้วแต่แล้วก็โดนกันตอนนั้นจำได้ไหมครับยุบพรรคไทยรักษาชาติสกัด
เออ ครับ ครับ อา เออ
มันมีเกมที่สกัดเพื่อไทยอีกเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าเพื่อไทยก็คงอาจจะเตรียมใจไว้เหมือนกันแต่ว่าความเข้มแข็งเลือดนักสู้มันไม่หายไปไหนอ่ะเรายังเห็นคนใหม่ๆเดินเข้าพรรคเพื่อไทยอย่างต่อเนื่อง
ครับ เออ เออ